สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฟอนนะคะ ในช่องฟอสจุงนะคะ วันนี้ฟอสจะมาแกะพัสดุในครั้งที่2นะคะ วันนี้นะคะ เราได้มาจากร้านจีน่าสกุชชี่อีกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่จะบอกให้ว่าร้านนี้แบบเป็นร้านที่ดีมากเลย แถมให้ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ในกล่องนี้มีของเพื่อนแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะ เริ่มตัดกันเลยค่ะ นี่จะตัดก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นซองแต่ครั้งนี้เป็นกล่องนะคะ เนี่ย ยาเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ของเรากันก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นของเรานั่นเองนะคะ เป็นมะม่วงทองนะคะ ไซส์เนี่ยเหมือนของมะม่วงคิวเตียครีเอทีฟเลยนะคะ เป็นสีทองนะคะนี่ นี่แต่อันนี้จะเป็นแบบฉีกนะคะ มาเริ่มฉีกกันเลย ขอใช้กรรไกรแล้วกันนะคะ แน่เนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหม กลิ่นหอมมะม่วงมากๆเลยค่ะ แบบหอมมะม่วงเหมือนแบบมีมะม่วงของจริงอยู่ในมือพวกเราเลยนะคะ บีบเลยนะคะ โอ้โห สโลว์มากๆเลยค่ะ อีกทีนึงนะคะ สโลว์มากๆเลยค่ะ นี่เก็บวางไว้ตรงด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ของเรานะคะ หอมมากๆเลย ต่อไปนี่ค่ะ เป็นปลาวาฬของคิบุนะคะ อุ้ยลืมไปอันนี้มีลายเส้นด้วย นี่ค่ะลายเส้น ตรงนี้นะเห็นไหม นี่ลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นปลาวาฬของคิบุนะคะ อันนี้เพื่อนเราฝากสั่งซื้อนะคะ อันนี้นะคะก็บีบในแค่แพ็กเกจนะคะ สโลไหม โอ้โห โอ้ my god มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สโลมาก นี่ยังไม่ได้กลิ่นนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็นน้องเต่าน้อยสีชมพูอ่อนนะคะ โอ้ขนาดของไม่แท้ก็สโลเหมือนกันนะคะ ไม่อยากจะทิ้งแพ็กเกจเลย นี่มีสติกเกอร์ของร้านพี่จีน่าด้วยค่ะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตแกะมาดูก่อนกันนะคะ แพ็กเกจก็เก็บไว้ แกะออกมาเลย นี่นะคะ เนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ โหร้านนี้นะคะกี่ครั้งกี่ครั้งก็แถมให้แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยไม่ได้แถมนะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อไปครั้งแรกถ้าเป็นสำหรับลูกค้าประจำเนี่ยโอ้โหซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ของแถมนะคะ นี่นะคะ อุ้ย โอ้ my god นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการแกะพัสดุในคลิปนี้ ขอขอบคุณช่างกล้องของเรามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะ กดไลค์ด้วยนะ